แอดเลอร์สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจน Canta VH5 เป็นเครื่องผลิตออกซิเจนขนาด ห้า ลิตร มาดูวิธีการต่อและอุปกรณ์ อันดับแรกคือกระปุกน้ำทำความชื้น น้ำที่เติมคือ Saline Water หรือน้ำกลั่นทางการแพทย์ หรือใช้เป็นน้ำดื่มต้มสุก พักไว้ให้เย็นก็ได้ ควรเติมลงให้ได้กึ่งกลางระหว่าง maximum กับ minimum น้ำที่ใช้ควรเป็นวันต่อวัน อันดับที่สอง คืออุปกรณ์ต่อร่วมที่ให้ออกซิเจนผู้ป่วย คือสายแคนนูล่า เราจะใช้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง ห้า ลิตรต่อนาที วิธีการต่อ เปิดสวิตช์ที่ปุ่มสีดำ เครื่องจะทำงานอัตโนมัติ ต่อจากนั้นให้มาปรับ flow อัตราการไหลของออกซิเจน ต่อมานำกระปุกที่เติมน้ำมาพักไว้ที่ด้านหลังของตัวเครื่อง จากนั้นต่อสายซิลิโคน shield ต่อเข้าที่ด้านบนของกระปุก อีกฝั่งต่อเข้าที่ช่องออกซิเจน outlet จะมีเขียนว่า โอ ทู ควรล้างกระปุกเป็นประจำ ไม่งั้นกระปุกจะตันได้ และลมจะไม่ออก จากนั้นนำสายแคนนูล่ามาต่อกับกระปุก สามารถใช้งานได้เลย ขั้นตอนการพ่นยา อุปกรณ์การพ่นยาจะมีแมสสำหรับพ่นยา และกระปุกสำหรับเติมยา และสายออกซิเจน shield สำหรับต่อพ่นยา วิธีการใช้งานคือ เติมยาเข้าไปในกระปุก นำแมสมาครอบ กับกระปุกพ่นยา ต่อจากนั้นนำสายออกซิเจน shield มาต่อเข้ากับกระปุก และนำอีกฝั่งมาต่อเข้ากับเครื่อง จากนั้นหมุนเกลียวให้แน่น จากนั้นพ่นยาจนกว่าตัวยาจะหมด ควรล้างทำความสะอาดทุกครั้งหลังใช้งานเสร็จ มาชมในส่วนของจอแสดงผลต่างๆ อันแรก คืออัตราการไหลของออกซิเจนอยู่ที่ ห้า ลิตรต่อนาที สามารถปรับได้ ต่อมาคือ total time คือยอดรวมเวลาการใช้งาน ซึ่งจะไม่ถูกรีเซ็ต จะรันไปเรื่อยๆ ต่อมาคือเวลาเรียลไทม์ หากเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่จะถูกรีเซ็ตเหลือศูนย์ ต่อมาจะมีฟังก์ชันพิเศษสำหรับตั้งเวลาได้ กดปุ่มตรงกลางหนึ่งครั้ง และหมุนเพื่อปรับเวลา หากยกเลิกกดปุ่มตรงกลางอีกครั้ง คือไฟแสดงผลการแจ้งเตือนต่างๆ หากขึ้นสีเขียวสองดวง คือเครื่องทำงานปกติ หากขึ้นมาอีกดวง คือเครื่องขัดข้อง ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ทันที ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มสตาร์เตอร์ ป้องกันไฟกระชาก วาล์วสำหรับเปิดพ่นยา ช่องออกซิเจน outlet ด้านหลังของตัวเครื่อง ไส้กรองอากาศ สามารถเปิดออกมาได้เลย สีดำคือ ไส้กรองชั้นนอก ควรถอดมาล้างทุกสัปดาห์ ควรตากให้แห้ง หลีกเลี่ยงแสงแดด ด้านในจะเป็นไส้กรองกระดาษ เปลี่ยนทุกหกเดือน มีสำรองในกล่องอย่างละหนึ่งชุด